ส้มตำรสดั้งเดิมยายสมปอง หน้าวัดบ้านโนนศรีสวัสดิ์
แนวกินสารคาม
หน้าประตูวัดบ้านโนนด้านทิศตะวันออก ร้านส้มตำยายสมปองจะเต็มไปด้วยผู้คนที่มารอซื้อส้มตำ ปลาเผา ไก่ย่าง หรือหมกเห็ด เพื่อนำไปเป็นอาหารกลางวัน หรือใครจะอยากสั่งนั่งทานที่ร้านก็ตามสะดวก ยายสมปองจะมีตำส้มตำลาว รสชาติเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ จากน้ำปลาร้าที่ปรุงด้วยสูตรของตัวเอง ไม่ใส่น้ำมะขามเปียก เพราะจะทำให้ส้มตำเสียรสและคายเครื่องเร็ว นี่เป็นเคล็ดลับของยายสมปองที่ไม่มีใครเหมือน และอีกอย่างที่ใครๆ ต่างก็ติดใจส้มตำของที่นี่ คือการหั่นต้นหอมใส่ลงไปในส้มตำด้วย ทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้น กลิ่นของใบต้นหอมทำให้ส้มตำมีกลิ่นหอมเฉพาะ หรือหากไม่มีก็จะใส่เป็นใบกระเทียมลงไปแทนก็ได้ ส้มตำยายสมปองจึงเป็นส้มตำคุ้มบ้านโนน ที่ใครๆ ก็ติดใจทั้งคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่